เอาใครไปเปลี่ยนสกอร์ให้นะไอ้สไนเปอร์เดี๋ยวข้ามไปเปลี่ยนสกอร์เนี่ยแหละ สไนเปอร์มาเปลี่ยนให้เลยได้ละ
โอ้ย
แม่เด็กเปลี่ยน scoreboard แทบเดินไปเปลี่ยนครับ
เฮ้ย
ผมมีผมเนาะแต่อยากแต่แนวขาดหัวเนาะ
เฮ้ยฟาวจ้ะ
อย่าล้ำอย่าล้ำ
ตั้งกล้องให้เงย กล้องมันเลื่อนลง เออ
มีคนผากเนาะ
โอ้
สอนได้สอน สอน
เอาผมก็เห็นของใหม่ดิ ยิ้มหาถึงแม่ จ่าไม่ฟังครับคือหลัง
นวดนวดนวด
โอ้ ยิงเบิดบ้านเราว่า
เรียบร้อยตัว มายิงในระเบียงยิงในระเบียง ไปลงไปเรียน
เฮ้ย อ๋อนี่มันอะไร
<laughs>
นี่ แต่น้องสอนละมั้ง
หาย
สวย
คัดเหรอเมื่อกี้เนี่ย ตาลายเหงื่อเข้าตามองไม่ทัน
เอากะดิเอ้พวกผมเปลี่ยนเนี่ย บอลบอล หนาวใจดังเลยนะมันยืนที่หลังเขา นี่บอกคนผู้เดียวลงมาซอย จำมึงก็ไปยืนที่หลังเขาที่หลัง มีทุกเสาจนครบ
ไม่หมายถึงแบบ ครบ14 สัปดาห์มันจะมี
ได้8 แต้ม แมตช์หน้าก็6 แต้ม
เท่าไหร่แล้ววะ 1-0
มันสุดท้ายมีชิงใช่ไหม
คนละไซส์เลยนี่หว่ามึงดูไซส์ดิ เฮ้ย เฮ้ย สุดจัด สุดจัด สุดจัด
เฮ้ย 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 เฮ้ยคนเตือน หนึ่งอ่ะ
ดูดิคนละไซส์ยังสู้ได้ ดูไซส์ดิ คนละครึ่งตัวเลย
ไกล
มันรวมชายหญิงด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
เย็บเลนโก้
เฮ้ย ยิง
ไม่ผ่านวินว่ะ
อย่าจ้องอย่าจ้อง อย่าจ้อง
อืม ยอมรับเลยลูกนี้
ตัวนี้ตัวค้ำหน้าผม อ๋อ
ยิง
เขาเล่นเป็น3-3-1แต่ว่าจะให้ตัวกลางอ่ะขึ้นไปเติมกลางคนเนี้ยไปเติมกลางแล้วก็ลงตัวเนี้ยจะเป็นตัวเติมลงเติมลงเป็นตัวจังหวะสอง จังหวะแรกถ้าเกิดพลาดก็จะลงไป
นี่นั่นเป็นนางงามเอง
ไม่แต่ละคนก็ตัวสูงจังวะ
ยัด
แอะ เฮ้ยเอาเรื่อง เร็วจัดเร็วจัด อันนี้เขาเปลี่ยนออกได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย
แอมพูดอะไรคุยกัน
ได้ยินนะเปลี่ยนออกได้เรื่อยๆก็ถ้าเกิด
เฮ้ยหลังอ่ะ
ก็ไปพักได้ ยก
จัดเชฟจัดเชฟใหม่เชฟใหม่จัดเชฟใหม่
คนนั้นถนัดซ้ายหรือขวา
แจ๊บเกือบแผงลิ้นแล้วแจ๊บอ่ะ
ขวามั้ง เออ ตั้งแต่เด็ก
จอม เบิ่งลูกน้ำ
ย้ำสองยิงสี่แล้ว
เออ
การที่บอกวางไหน เอ๊ะ
เออไม่ตัวสูงจังวะ ไม่ถึง16 17อ่ะ สูง
เขาเดินตามเห็นไหม แกเดิน
แล้วเขาจะกลับหลัง
เดินเดิน เดิน ไอ้นี่แจ๊บอ่ะ
เจ็บ เจ็บตรงไหนคนนี้
สกายสกายขึ้นไป
ยิง
เยี่ยม
หลังเด้อหลังเด้อ
ตัว control
เฮ้ย หลัง
โอ้คนละระดับเลยยัด เรียบร้อย โอ้โหโดนพลิกเคาน์เตอร์ คนละไซส์เลย ตัวเท่าขา ทำไมอ่ะ เออเหมือนในโจนัสจะฟีฟ่า ตัวนู้นอ่ะ
เอ้ยอ่ะ
เขาได้ชิงทีมเอ้ยเขาได้ ให้ตัวกลางให้ตัว โอเคจบ เฮ้ย ไป เป็นไปมา